ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งขัด พื้นที่หน้าตัดที่เราจะกดก่อนนะครับ ให้มันเรียบ จากนั้นใช้ฉากวัดดูครับ ว่าได้ฉากหรือไม่ ลายงามเนี่ย เอาลายงาม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้เวอร์เนียร์วัดขนาดของไม้ เพื่อไปคำนวณหาพื้นที่หน้าตัดนะครับ แล้วก็ทำการวัดความยาวของไม้ครับ
วัดและขีดเส้นพื้นที่ที่จะใช้รับแรงกด
ต่อไปทำการชั่งน้ำหนักมวลของไม้นะครับ มีหน่วยเป็นกรัม
ต่อไปขั้นตอนการทดสอบนะคะ ติดตั้งชิ้นส่วนเข้ากับเครื่องทำการทดสอบนะคะ วางพื้นให้มันแนบกันนะคะ แล้วก็ติดตั้ง dial gauge dial gauge ติดตั้งเข้าไปที่กับตัวเครื่องนะคะ เพราะว่าเราวัดไม่ได้
อ่าน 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 อ่าน
นี่คือขณะทำการทดสอบนะครับผม
อ่าน
14
พร้อมอ่านค่า
16
แล้วอ่านไดอะเกจด้วย
ขามันนี่ก่อน ขามันค่อยตรงอะไร แล้ว หลังจากทดสอบเสร็จนะครับ นำไม้ที่ทดสอบแล้วมาตัด 3 ท่อนนะครับ ท่อนละ 2.5 เซนติเมตร เพื่อจะไปคำนวณหาความชื้นของไม้นะครับ หลังจากตัดตัวอย่างไม้แล้วนะครับ นำตัวอย่างมาชั่งน้ำหนัก แล้วบันทึกค่าลงในตารางครับ
นำตัวอย่างที่ชั่งเสร็จแล้วนะครับ มาเข้าตู้อบ ที่ 80 องศา C จำนวนชั่วโมงนะครับ 24 ชั่วโมง เราถึงมาเอาออก
หลังจากที่อบครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ นำตัวอย่างออกมา แล้วพักไว้ ประมาณ 20-30 นาทีให้ ตัวอย่างของเราหายคลายความร้อนนะครับ หลังจากพักไม้ไว้ 20-30 นาทีแล้วนะครับ นำตัวอย่างมาชั่งน้ำหนัก หลังอบ แล้วบันทึกลงในตาราง เพื่อไปคำนวณหาความชื้น ของไม้นะครับ